ส่องน้ำตาลเอเชีย สถานการณ์เป็นเช่นไรผลจากโควิด -19 สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ bao chon ทำคลิปดีๆ มาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ นำทุกท่านมาส่องสถานการณ์ตลาดน้ำตาลเอทานอล ของเอเชียนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ ปี 2000 ญี่ปุ่นผลิตเอทานอลในประเทศได้เองประมาณ 7 ล้านลิตร จากการนำเข้ากากน้ำตาล และสามารถผลิตเอทานอลสังเคราะห์ ซึ่งเอทานอลที่ผลิตได้ในประเทศมักถูกใช้ในอุตสาหกรรม เครื่องสำอางและอุตสาหกรรมอาหาร ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่พึ่งพาการนำเข้าเอทานอลเป็นหลัก โดยหลักๆมีการนำเข้าเอทานอลมาจากบราซิล ปากีสถาน และสหรัฐอเมริกา โดยเอทานอลที่มาจากบราซิลและปากีสถาน เป็นเอทานอลที่ผลิตจากอ้อย ขณะที่เอทานอลที่นำเข้ามาจากสหรัฐอเมริกา เป็นเอทานอลที่ผลิตจากข้าวโพด ในปี 2000 ญี่ปุ่นนำเข้าเอทานอลรวม 854 ล้านลิตร โดยมีสัดส่วนการนำเข้ามาจากบราซิล สหรัฐอเมริกา และปากีสถาน ในสัดส่วน 676 114 และ 24.5 ล้านลิตร ตามลำดับ และในช่วงที่มีการระบาดของโควิด -19 พบว่าญี่ปุ่นนำเข้าเอทานอลเพิ่มขึ้นอีกถึงร้อยละ 19.5 เพื่อการทำความสะอาดและฆ่าเชื้อนั่นเองนะครับ การนำเข้าของญี่ปุ่นจะปลอดภาษี โดยญี่ปุ่นจะ นำไปกลั่นภายในประเทศ การใช้เอทานอลของญี่ปุ่นหลักๆ จะใช้เพื่อเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และอุตสาหกรรมอาหารนะครับ ซึ่งก็น่าแปลกครับสำหรับญี่ปุ่นนั้น การนำเข้านะครับทำไมไทยส่งออกให้ญี่ปุ่นไม่ได้นะครับ ญี่ปุ่นนำเข้าจากปากีสถานบราซิล และสหรัฐนะครับ ไม่มีรายชื่อของไทย ในที่นี้นะครับของการนำเข้าเอทานอลจาก ต่างประเทศของญี่ปุ่น นะครับนำเข้ากากน้ำตาลนะครับ ซึ่งญี่ปุ่นก็เป็นตลาดใหญ่ที่นำเข้ากากน้ำตาลนั่นเองนะครับ ก็น่าคิดนะครับว่าไทยจะ ค้าสมาคมกับญี่ปุ่นในเรื่องการส่งออกกากน้ำตาล เพื่อ จะได้มีแนวทางในการที่ จะทำให้ ในแง่ราคาของอ้อยในประเทศนั้นจะ ปรับตัวดีขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็น่าคิดนะครับสำหรับญี่ปุ่น ซึ่ง ไทยนำเข้าจากญี่ปุ่นมากมาย แต่กลับส่งออกให้กับญี่ปุ่นนั้นได้น้อยนิดนั่นเองนะครับ สำหรับในทางด้านฟิลิปปินส์นะครับ การผลิตน้ำตาลก็ได้น้อยลงนะครับ คาดว่าฟิลิปปินส์จะผลิตน้ำตาลได้เพียง 2.1 ล้านตัน ลดลงจากปีก่อนหน้าถึงประมาณ 45,000 ตัน เป็นผลมาจากฝนตก มามากเป็นระยะต่อเนื่องและยาวนาน ซึ่งมีผลต่อการเจริญเติบโตของอ้อย ทั้งนี้ความต้องการบริโภคน้ำตาลของทั้งประเทศอยู่ที่ประมาณ 2.4 ล้านตัน ซึ่งไม่ใช่เรื่องปกติกรณีที่ประเทศขาดแคลนน้ำตาลนั่นเองนะครับ นอกจากนั้นเมื่อปริมาณน้ำตาลมีแนวโน้มว่าจะไม่เพียงพอ ส่งผลให้ราคาน้ำตาลภายในประเทศมีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้นนะครับ สำหรับ ฟิลิปปินส์ก็ผลิตน้ำตาลได้น้อยนะครับสำหรับในปีที่ผ่านมาเช่นเดียวกับไทยนะครับ แต่ฟิลิปปินส์จะประสบปัญหาในเรื่องการขาดแคลน น้ำตาลบริโภคภายในประเทศนะครับ แต่ไทยนั้นไม่ขาดแคลนนะครับสำหรับการบริโภคน้ำตาล สำหรับตลาดน้ำตาลเอเชียก็น่าคิดนะครับ เมื่อฟิลิปปินส์ผลิตได้น้อยนะครับ น้ำตาลไม่เพียงพอต่อการบริโภค ก็น่าจะมีการนำเข้าน้ำตาลจากต่างประเทศ ก็น่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการส่งออกน้ำตาลของไทยก็ว่าได้นะครับ คลิปนี้นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ